ว้าว หมูสามชั้นแซ่บๆครับ แล้วก็สันคอ ทำการหมักเครื่องแบบ
ครับสำหรับสูตรก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เครื่องครบจบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทอดจนแห้งนะครับ ทอดให้มันสุกแบบฉ่ำๆนะครับ จะได้รสชาติอรรถรสที่ดีมากนะครับ หมูก็เลือกเป็นหมูที่ไม่แก่นะครับ เป็นหมูที่ รุ่นๆอ่อนๆหน่อยนะครับ จะแซ่บมาก
นี่เลย หมูทอด
สำหรับเมนูนี้นะครับก็จะเป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ กับข้าวก็ได้นะครับ ได้หมดเลยอยู่ที่เราจะประยุกต์ เอาไปใช้นะครับ
จิ้มเรา
น้ำจิ้มก็เอาตามรสชาติที่เรา
หัวง่ายๆนะครับนี้
ปรุงตาม ที่เราชอบเลยนะครับ
อ่าหุงข้าวเสร็จก็
ตามใจปากเราเลย
หมูสุกพอดีสวยงามนะครับ เยี่ยมไปเลย แซ่บคือเก่า วันนี้เมนูง่ายๆเลยโอ้มะนาวหอมมาก
ชิ้นส่วนเนื้อหมูนะครับ เราก็เลือกมาจากบิ๊กซีนะครับ
จิ้มรอใส่มะนาวด้วย
มีให้เลือกหลายอย่างมากเลยนะครับเนี่ยเราก็เลือกเอา
หอมมาก แซ่บ
สวยๆนะครับ สองชิ้นใหญ่ๆมาทอดก็ได้
หมักหมัก
ทานแล้วนะครับเนี่ยสำหรับเมนูนี้นะครับทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับท่านผู้ชม
เอาเรียบร้อย
ลองไปทำทานกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่